กูถามเลยว่าแล้วที่ เอ็ม ซี ไปตีเนี่ยมันเพราะเรื่องอะไรล่ะ
ไหนว่าไอ้ขยะอยู่ไหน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 มานี่ดิมีกี่ตัว
อ่ะโดนแก๊งกากเหรอ
ไม่ผมจะเล่าเล่าทำไมฟังพี่คือผมเนี่ยปล่อยศพให้หมอ แล้วเขาจะมากระทืบเราเบลล่างเพราะเราเซ็ตของอยู่
หมอหมอ
อันนี้มันไรลักหรือไรเลือนครับเนี่ยเนี่ย
เขาเพิ่งมา
ไรรักดิดูดิมันมีใครรักมันไหมล่ะดูดิเพื่อนมันยังไม่เอาเลยเฮีย
เลือนอะไรเลือนเลือนเลือน
ผมผมเพิ่งตีครับหมอขอ
ว่าว่าว่ามึงมาจากเบลล่างอ่ะไอสัตว์นรก
มันมันพุ่งตรงมาเบลล่างเลยเหรอ
ไม่มึงฟังกูนะ มันอย่างเงี้ยแหละมันกากเอาอะไรมาก
ไม่ไม่คือกูไม่เคยเล่นกูกูเล่นกูเล่นมาเลยนะไอ้เฮียยี่สิบแต่ตอนนี้กูไม่เคยอยากจะด่าใครเท่าแบบไอ้พวกทำตัวทรงผู้ดีแล้วมาแบบไอ้เฮียเล่นน้ำลายเนี่ยมันมันทุเรศเว้ยไอ้เฮียมึงมึงจะมาวางท่าทำไมในเมื่อสันดานมึงเป็นคนแบบเนี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้กูจะเล่าอะไรให้ฟังกูจะกูจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อกี้เมื่อกี้ไปคุยเมื่อกี้ไปคุยที่สภามาพี่พี่มันบอกว่าสันดานเป็นงี้อยู่แล้วอะ
เออพอไอ้สัตว์แหมต่อต่อหน้าคนอื่นต่อหน้าอะไรที่แบบเป็นแก๊งครับผมผมไอ้ไอ้เฮียพอประชาชนเท่านั้นแหละแหมแก๊งอะไรแก๊งอะไร
เย้นักเลงออกออกลูกนักเลงนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
power เนาะมี power เนาะไอ้เหี้ย
ถาม
สุดเนี่ย
มีแกงป้ามีแกงป้าไอ้เหี้ยมีแกง
แล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงเลิกทำได้ป่ะไอ้ที่แบบโพสทวิตหาแบบเออเล่นเล่นได้หมดเหี้ยอะไรกูก็ยืนอยู่กูเฉยเนี่ยมึงยังไม่มาเล่นเลย
เล่นดิเดี๋ยวเล่นกับกูหน่อยดิอยู่แลนเดียวกันอ่ะเล่นกูหน่อยเล่นกูหน่อย
ได้ไหม
ตัวนี้ไม่ดีกูขอขอกระทืบสมบัติหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยกูกูก็เห็นไอ้เหี้ยแรงกลางคนเยอะกูว่าตามหากี่น้ำลายไม่เจอไอ้เหี้ยมาจากมึงเหรอไอ้เหี้ย
ขอกระทืบศพมันก่อนขอกระทืบศพมันนี่
พอดีไอ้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 มาแตงมีเสียงเหรอเมื่อกี้
บอยมึงเคยเห็นนี่ป่ะไอ้ที่ตรงมุมอะไรเงี้ยที่มันหมักหมมมากๆอ่ะเหมือนมุมหมาเยี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยมุมน้ำลายอ่ะไอ้เหี้ย
ว้าย
น้ำลายยืดอ่ะน้ำลายฟูมอ่ะฟูปาก
ไม่รีบรีบไปบอกไอ้พวกไอ้แก๊งไอ้ฮูดดำอ่ะรีบเข้าแก๊งมาช่วยหน่อยดิเร็ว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 
อีกนานนะกว่าจะตามพวกกูทันไอ้คุย
เยอะ
รีบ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 มารีบรีบมากูรอนานจัดเลย
กูอยากกูอยากรู้ไอ้เหี้ยสูตรที่มึงใส่เนี่ยขอหรือเช่า
อุ้ย
หรือเหี้ยอะไร
แรงไป
แล้วมึงไม่ต้องบอกนะแล้วมึงไม่ต้องมาพูดนะเว้ยว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะไอ้เหี้ยมาเกาะแก๊งเขาหรือใคร
เออ
ก็ก็ก็เพื่อนกู
เออ
มาทำความรู้จัก
ไปอ่ะเออ
อ้าวเหี้ยหมอสิบห่อดีรออะไรอ่ะๆโอ้ยผวานะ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 
เอาดี
ไม่กูกูกลัวโคตรเบื่อเลยแบบว่าเออตั้มเป็นคนสร้างแก๊งนั่นนี่มึงก็เป็นใครเด็กในแก๊งไอ้เหี้ยอะไรเอาไอ้สัตว์แล้วคนเขาจะมีเพื่อนใหม่มันไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึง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 แม่งมึงเป็นเหี้ยอะไร
ก็ไม่ได้เอากันเองนี่ไอ้เหี้ยหวยเอาแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยอยากโดนห่ออ่ะอยากโดนห่อใครก็ได้
แค่เซฟความ
อยากโดนไอ้เหี้ยไหลเหลือไหน
ไอ้เหี้ย
โดนห่อจัง
ไม่คือแค่ดูตรงผมไอ้ตั้มก็รู้แล้วกินขาด
หวาย
ดูรองเท้าลุงก็รู้แล้วลุงรัก เอ็ม ซี ขนาดไหน
แหม
ตัวไม่ต้องแต่งให้ดี
เด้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 
เนี่ยฟันมึงเนี่ยกูจะหัวเหล็กล้ออันไหนหน้าแหม
เจอเขาใส่ชุดแก๊งก็ติ๋ม
ไอ้หน้า
เขาใส่ชุดประชาชนก็ห้าวไอ้เหี้ยใส่ชุดแก๊งก็ติ๋ม
เอาให้เอาให้เสียวเอาให้เสียวเอาให้เสียว
ไอ้หน้าเหี้ย
มึงเจอแบมโบ้กูดิเจอแบมโบ้กูดิเหี้ย
ใส่รองเท้าเด็กช่างมาเตะปากมันดิ
กูไม่เคยเล่นกับใครแล้วหมั่นไส้แม่งเท่านี้แล้วแหมวางตัว
อยู่รองเท้าลายไฟอ่ะ
มึงเอาอีกศพนั้นมาด้วยดิไอ้ไอ้หลอยหัวตะตะคอสอ่ะ
พี่กู เปอร์คู่ใจกับรองเท้าลายไฟแม่งเอาให้ตลอด
มึงเอาศพมันมาสุ่มนี่ดิมึงเอาศพมันมาสุ่มนี่ใครวะน่ะซ้ายมือบอกมาดิเอามันมาสุ่มนี่ดิ
เดี๋ยว
ไหนตัวนั้นน่ะเออนี่ไงมามาแล้วน่ะนั่นน่ะนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคครบแล้ว มันจะได้ได้ยินด้วยกัน
มึงพูดกับเพื่อนได้ว่าอ๋อสันดานเป็นแบบนี้ มึงระบบเซตความคิดมึงเป็นยังไงวะคือสันดานมึงจะเป็นแบบนี้ก็จะ
วางวางวางเอ้ยเดี๋ยวเลอะ
กิวกิว
วางวาง
กิวตัวตัวเนี่ยตัวที่มันมาเช็คอะถามว่ามีอะไรเปล่า
เนี่ยมีแก๊งเนี่ยไดมอนเฮดอยากโดนอยากอยากโดนตบอะอยากโดนตบอยากโดนตบอยากตบอยากโดนตบ เล่นแม่งไม่แพ้สักทีน่าเบื่อจัดเลย
ไปทั่วไอ้สิ่งที่มึงทำอยู่อะแบบมึงมึงคิดว่าที่ทุกวันนี้มึงไม่โดนตีดิเพราะอะไร เพราะเขากลัวมึงเหรอเปล่าไอ้เหี้ย
เพราะว่าดีครับพี่
เหมือนเลี้ยงไข่อ่ะสมเพศไอ้เหี้ย ไอ้สัส
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแหมมึงมึงคิดว่ามึงอ๋อมึงตึงมึงอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
สมเพศเหี้ยเลี้ยงไข่อ่ะ
เก่งกันจริงแหละแต่แต่เก่งกันใน tier silver เอาง่ายๆเลย
เมื่อไหร่ไม่รู้นานแล้วเนี่ยเทียโกนานแล้วเนี่ยนาน
รอชิมล้างอยู่เนาะ
ไม่ก็รอเขาไปตีนี่ก่อนดีนมผงกับมิซาก้าก่อนดี
ยังไม่ครบ
เออ ไหลรีบไปไหนโถ
ไล่เก็บ tier ติวไงไล่เรียกอ่ะไล่เรียกอ่ะไล่เรียก
แล้วระบบนี้บ้านระบบนี้บ้านแบบว่าพอแพ้ก็บอกคนไม่เท่าพอคนเท่าก็บอกไม่มีประสบการณ์
เอ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะสรุปมึงเป็นมึงมึงเคยโทษตัวเองไหมที่แพ้เพราะตัวเอง
เกินไปเกินไป
ไม่เคยเลยมั้งไอ้เหี้ย เก่งจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยปลอบใจตัวเองอ่ะเก่ง
ล่าล่าสุดเห็นเขาไปเรียกกระท่อมกัญชาเขาไอ้แก๊งพวกแก๊งใหม่ตั้งห้าหมื่นโอ้โหบ้าจัด
ไม่เกินไปไม่เกินไปไม่เกินไป
ไม่ทำเองเลยดิเหี้ย
แก๊ง แก๊งเขาไม่เอาเลยดิอาทิตย์อาทิตย์เดียวด้วยบ้างนะ
กาตีพุงแล้วไม่ต้องทำแล้ว
กะไม่เอาอะไรแล้วจริง
ทุเรศ
จัดเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
กิวเอาต่อกิวเอาอีกกิวเอาอีกเอาอีกเอาอีก
แก๊งเหี้ยอะไรไปกดแก๊งใหม่เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะกดมึงด้วยไอ้คุย
เนี่ยน้องกูโยกแล้ว
เรื่อยๆเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แก๊งฟาร์มเหรียญเนี่ยไรลักเนี่ยแก๊งฟาร์มเหรียญใหม่แก๊งใหม่
อันนี้แหละตอนนี้แม่คงฝันเนี่ยแบบแบบแบบว่าแบบไอ้เหี้ยเหี้ยนี่แม่งใครวะแม่งใครวะไอ้เหี้ยนี่แม่งใครวะ
นึกอยู่นึกอยู่จะเอาใคร
ส่งมันไปเก็บท่อมได้ปะ
ส่งส่งเดี๋ยวส่ง
อุ้มมันไปที่เก็บ
กระสุนนะพี่
ไอ้เหี้ยทำทรงไว้ว่าสภาเขาเป็นอย่างนี้กับทุกแก๊งนะครับไอ้เหี้ยมึงมึงไม่รู้เรื่องหรอคนโดนหาเรื่องเขาเรื่องเวลามึงไปหาว่าเขาอีกไอ้เหี้ย
พวกมึงเองทั้งนั้น
เออน้องทำผิดแท้ที่จะด่าน้องโอ้โหไปกดดันไปกดดันเขาเซาซีมั่วซั่วไปเรื่อย
ตบมืออยู่ตบมืออยู่จังหวะนั้นในรถตบมืออยู่
จะโดนจะโดนตีไงร้องหน่อยแหละร้องสะพานหน่อย
ดูซิพวกนี้มีอาวุธอะไรบ้าง
ตีละ
โอ้ไอ้เหี้ยนั่นแม่งมีมีดกับสนับหนึ่งแม่งให้เวลามาตั้งนานไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไหนมีอะไรบ้าง เฮ้ย
น้องตัวเองปากปากเหี้ยแต่
นี่มึงฟังกูนะไอตัวนี้มีไม้มีสนับบวกสามมี dagger มี machete บวกสองมีอาวุธตั้งเยอะแต่ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายนอนกองจมเกลื่อนนะครับ อยากยัยกูอยากชุบมันมากูอยากชุบมันกูอยากชุบมันขึ้นมาคุยกับกูหน่อยได้ไหม
ยังไง
ไม่ได้ตามมันจะไม่ได้
โง่จัดอะ
ไอ้สัตว์
กูอยากชุบมันกูอยากชุบมันมาเช็คของหน่อยอะ
รถเดย์พี่กูบ้าด้วย
กล้วยกูสาปล่อยศพให้หมอ
กูเล่นมาเนี่ยเนี่ยกูเล่นมาเนี่ยไอ้สัตว์กูหมั่นไส้พวกเฮี้ยนี่สุดละ
มันคือตัวไหนวะที่กูจบอะ
พอพูดทีไอ้เฮี้ยเดินตะแคงตีนอยู่เลยไอ้สัตว์แม่ง
ระดับหนึ่งมี
มันบินเหี้ยอะไรวะ
ใส่ได้ปะ
สอยดิ
อย่าสอยอย่าสอยอย่าอย่า
ไอ้เหี้ยระบบเซตความคิดที่แบบว่าเออสันดานเป็นแบบนี้น้ำเสียงแบบนี้มันจะหายไปแล้วนะเว้ยแม่งยังไม่หายไปอีกไอ้เหี้ยทำนิสัยกักขะชิบหาย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เบืองข้าวเบืองน้ำกูว่าด่าพวกเหี้ยเนี่ยไอ้รถประมูลที่มึงขับอยู่นี่ใช้นี่หมดยังไอ้เหี้ยยังไม่หมดอ่ะขอเวลาอีกไม่นานนะไอ้เหี้ยเพราะเป็นหนี้ไอ้สัส
เอาให้ดิเหี้ยเจอเจอลุงกิวกูเอาให้ดิ
เนี่ยเดี๋ยวลุกมาได้นะเดี๋ยวหาโพสอีกเนี่ยสามสิบสามสิบใครก็ได้อ่ะ
ใครก็ได้อ่ะไอ้เหี้ยที่ไม่ใช่
อันนี้กูก็สามสิบนะวันนี้กูก็ก็สามไม่ถึงนะไม่ถึงนะสามสิบอ่ะไม่ถึงนะ
ไม่เขาบอกเฮ้ยเราน้อยกว่า
ถึงก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ตบไหลอยู่ตบไม่ตบไหลกันอยู่เราว่าสปิริตแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเราเล่นเว้ยคนน้อยก็เล่นเว้ยเออตบไหลอยู่ตบไหลอยู่
เออ
เลสเป็กกว่าพวกเลสเป็กกว่า
แล้วสมมติถ้าเกิดคนคบก็เขาก็จะพูดว่าไอ้เหี้ยรอเดี๋ยวรอดันปืนนะแม่งเจอพวกเจอเจอพวกกูแน่รีบๆนะรีบๆนะรออยู่รออยู่
เจอได้ทุกแพทไอ้เหี้ยชนะหมดอ่ะ
จะไม่มีจะไม่มีเหี้ยอะไรแม่งก็ยืนเล่นน้ำลายจนมุมนั้นแม่งเหม็นไปแล้วไอ้เหี้ย
รอครับรอครับลองป่ะครับเนี่ย โอ้ โหดิ้นหน่อยดิ้นหน่อย ดิ้นหน่อยกูอยากฟังเสียงว่ามันดิ้นไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ก็กูอยากนี่ไงกูอยากรู้ว่าความแค้นมันเป็นไงกูอยากโดนความแค้นอะของคนอะกูอยากรู้ว่าคนเรามันจะแค้นได้สักแค่ไหนอะไม่ใช่เดี๋ยวแบบนั่งน้ำตาปิบเดี๋ยวไปเปลี่ยนสูตรแก๊งเปลี่ยนอะไรหนีพวกกูไม่เอานะ
แต่กูเห็นหัวเฮียนี่มันเหมือนมีอะไรในหัวด้วยอ่ะ
เฮ้ยอย่าหาเปิดไปเรื่อยโหลเฮ้ยเฮ้ย
เหลือเพื่อ
ไอ้ตั้มเอาวิทยุวางเปิดเพลงหน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฮู ฮ่า ฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮู ฮ่า ฮูฮ่าฮ่า กูต้องเสร็จแล้วไม่ต้องเสร็จเลย
มันด่าใครอ่ะ
เออมันด่ามันด่าใครนี่แหละสักคนแหละ
ด่าพี่กิว
เออพี่เจษ
ด่าใครอ่ะ
กว่าจะฟื้นเนาะลุงเจษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาปุ๊บจกปั๊บ
รันนี้รันนี้รันนี้เดี๋ยว
เหนื่อยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไม่มีใครมาสนใจเลยอะไรไรรักจริงนะอันนี้กูพูดเลยหมออะไรเขาไม่เอาเลยฮอบินอยู่ก็ไม่ทำไม่เอาเฮียอะไรแล้วอะเขาปล่อยแล้วอะไรรักไงไรรักไรรักก็เงี้ยแหละ
ไรละดิเฮีย
สมชื่อ
ไร้สาระไอ้ไรสาระไม่มี
อะไร
ไรละไรละไรละ
สาระไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว ขอขอน้องมาจ้าเหมือนครูดิ
อยากโดนนะแบบนั้นนะ
อยากโดนกดว่ะ
ข้อหาหูกูไม่ดี
เห็นแล้วจัดเลยเฮียจะเอาให้ได้เลยนี่ได้
แหมให้กูใส่ชุดไบเกอร์หน่อยทำหูไม่ดีเหมือนแก๊งอะไรหมายถึงแก๊งใครแน่ไอ้เฮีย
ตื้อตื้อตื้อ
กิวมันแค้นอะไรขนาดนั้นวะ
ขอบคุณครับ
โอ้ ก็กิวใส่ชุดประชาชนนะดิเอากิวเดมถือลายใส่ด้วย
มึงนี่ประชาชนทุกรอบนะมึงโดนแบบ
เจอเจอรองเท้าลายไฟลุงกิวไปไง
แต่ไม่เคยหมั่นไส้ใครเท่ารอบนี้นะเว้ยแบบมันมันทำตัวเป็นผู้ดีอ่ะแต่มันบอกว่าถุยน้ำลายเป็นปกติของมันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันบอกว่ามันถุยมันบอกมันถุยไปเรื่อยอ่ะมันมันบอกมัน
ถุยลอยๆถุยลอย
เออถุยลอยคนไอ้คนที่สันดานดีเขาถุยน้ำลายลอยๆกันเหรอ
ทำตัวอย่างเหี้ยไอ้สัส
นี่ยังไม่จบใช่ไหม
น้องมันชื่ออะไรนะตัวถุยอะตัวมัน
ไอ้ตั้มกูมีอีกตัวหนึ่งเอาปะถือกูมาให้ไปเลย
ไหนอะ
อย่าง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 อีกอีกสามสิบเออประมาณสามสิบ
ดูดิเอาแม่งต่อ
กูไม่เห็นใครเขาจะฟอร์ม
แล้วเราเราโยกศพมันได้ปะตอนนี้ไม่ได้แล้วปะเกินแล้วปะ
ไม่จะเกินแล้ว
นั่นเออ
ตำรวจเข้านะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยถ้าเกิดเขาจะปล่อยเลยนะไม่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 ทำอะไรนะทิ้งไปเลยอ่ะแล้วมึงอยู่ตรงอ๋อ
ลวงหนึ่งลวงหนึ่งลวงสองลวงสอง
เฮ้ยอย่าไปยิง
อย่าไปยิง
ไม่ต้องยิงเดี๋ยวโดนจับไม่เอายิงทำไมไม่ยิงไม่ยิงไม่เล่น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 ปล่อยเปลืองเออไม่เป็นไรไม่เล่นไม่เล่นปล่อยปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดักลงมาในเมืองแล้วเอามันต่อ
โอเคโอเค
ไม่ไม่ต้อง
ปล่อยปล่อยไม่ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องอุ้มมึงทิ้งไว้ดิเดี๋ยวมันจับมึงเดี๋ยวมันวุ่นวายปล่อยไปเลย ถ้าเกิดเขาจะเอาเขาให้เขาไปเลยไม่กูบอกไม่ต้องอุ้มกูบอกไม่ต้องอุ้มปล่อยไปเลย
ไม่ต้องตีไม่ต้องทำอะไร
เอ้ามึงจะอุ้มทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ยิงมึงหรอกเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ฟังกูเนี่ยเดี๋ยวมึงถือศพอะมันจะยิงมึงมึงปล่อยปล่อยไปเลย
เอ้ยมันมันมีชีวิตแล้วว่ะมันเด้งว่ะ
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
เอามาเลยครับ
ไปไปโรงพยาบาลกูน่าเหมือใครวะคิวอยู่ไหนวะคิวคนไหน
ขึ้นได้ไหม
เอาวิ่งเฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้เอาเอารถติดบั๊ก
ซ่อมรถก่อนไหมมีกล่องไหม
ได้ได้มีมี
ไง
ในไฟไม่ยิง
คมปะคมปะ
เฮ้ยปีตำรวจดิปิดกล้องดิปิดกล้องดิ
ต่อต่อ
ครับพี่ต่อต่อ
เลยเสิร์ฟมึงไม่ให้